ป๋องแป๋งเจอกล่องเก่าๆในห้องเก็บของ เอ๊ะ กล่องอะไรนะ ป๋องแป๋งเปิดกล่องออกมา ว้าว มีของเล่นเต็มไปหมดเลย มีตุ๊กตาหมี มีรถแข่ง มีลูกบอลสีสวย ว้าว ของเล่นเยอะแยะเลย ป๋องแป๋งหยิบตุ๊กตาหมีขึ้นมากอดแน่น แล้วก็หยิบรถแข่งมาเล่น บรืนบรืนบรืน สนุกจังเลย แต่เอ๊ะ ในกล่องยังมีอะไรอีก ป๋องแป๋งควานหาเจอสมุดภาพเล่มหนึ่ง เปิดดูข้างใน มีรูปวาดเก่าๆ รูปใครเนี่ย ทันใดนั้นแม่ก็เดินเข้ามา แม่ นั่นรูปตอนที่ป๋องแป๋งยังเด็กนี่จ๊ะ จริงเหรอ ป๋องแป๋งตัวเล็กจัง ใช่แล้ว กล่องนี้เป็นกล่องความทรงจำของป๋องแป๋งไงล่ะ ป๋องแป๋งยิ้มกว้าง เข้าใจแล้ว กล่องนี้ไม่ได้มีแค่ของเล่น แต่มีเรื่องราวดีๆ ของป๋องแป๋งด้วย กล่องสมบัติของป๋องแป๋งไม่ใช่แค่ของเล่น แต่เป็นความทรงจำที่แสนสุขใจต่างหากล่ะ